นะครับ ยังไงโอเมนเอาเอ้ยเอาเอาเฮ้ย ก็มาดิครับผมก็มาดิ ก็มาลิ ก็มาลิ headshot โอเมน ulti เข้ากระหม่อมไปดิครับผม ยังไงไม่น่ารอดจังหวะนี้ ยังไง ulti เข้ากระหม่อมครับผมปาดอกเข้าหัวไป ยังไงตีธรรมดาดักครับ แล้วมันมีคนหลงในจังหวะนี้ ulti เข้าหน้าไปเลยครับปาดอกเข้าหัวไปทีไปไหนครับผมปาดอกเข้าหน้าไปทิ้งตามไปทิ้งยังอยู่ยังอยู่มันโผล่อ่ะอ่ามันโผล่เหรอ ไปไหนน่ะเรียบร้อย ก้อย ไปไหนโอ้โหไม่เข้าตามหน้าขี้ แล้วไม่ตายด้วยไงแล้วไม่ตาย สวัสดีชาว ROV ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนแป๊บเดียวเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับ Florentino กันอีกเช่นเคยนะครับมากับ skin อุลตร้าแมนเซเว่นนะครับผม ช่วงนี้ต้นซีซั่นนี่ทำไมมันตึงจังวะเออ ผมละเศร้าอ่ะทุกคน สายโซโล่เขาจะรู้กันนะครับผมฮัลโหล เรากดไปคนเดียว แต่ทีมตรงข้ามแม่งมายังก็กดห้า หัวจะปวดครับผมเออ ทีมตรงเองมีทีมตัวเองนี่โอ้โหดาบอย่างตึง เดี๋ยวออกมั่งเดี๋ยวหลุดบ้างเดี๋ยวเน็ตปิงบ้างอะไรก็มา หัวจะปวด เกมนี้เราชนเลนกับเอ่อโอเมนนะครับผม เฮ้ย skin เท่เนี่ยเราอะ อะไรอะมูนไนท์เหรอ มูนไนท์ก็โดนตบได้นะฮัลโหล ได้ข่าวว่าถือเราอะ แย่ไปก่อนครับวิ่งขู่ไปก่อน ไม่เน้นเอาจริงครับวิ่งขู่ไปก่อนนะครับผมไล่ไปก่อน เฮ้เกมนี้ ออกรองเท้าอะไรดีวะ ผมว่าน่าจะต้องเป็นรองเท้าเกาะนะครับเพราะว่า ทีมตรงข้ามเนี่ยมันตีธรรมดาหลายตัวนะครับผม ลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มีผลเยอะอยู่นะครับ late game เนี่ย แรงนะครับผมโดนโดนทีนึงแรงนะ ทีมตรงข้ามมันมีเคนนะครับผมแล้วก็เทวนาถนะครับยังไงโอเมนเอาเอ้ยเอาเอาเฮ้ย ก็มาดิครับผมก็มาดิ ก็มาลิ ก็มาลิ headshot เรียบร้อย First blood First blood ทีมเราครับไม่ใช่ First blood เกมนะ ใครได้ First blood ว่าทีมตรงข้ามจะได้ First blood ไปนะครับผม เสียงเกม bug อีกแล้วอะไรวะฮัลโหล เกมทำไมไม่แก้นะครับโอ้ ตายตาย skin อย่างเท่ เสียง bug แม่ง ลำทีนึกว่าไฟช็อตไฟดูดนะฮะจีจี อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราดักนะครับผมเผื่อมีคนเดินผ่านนะ โอเมนโผล่กลางลิเลน่าน่าจะอ้อมกลับไปแล้ว เดี๋ยวชุบปุ๊บปั๊บมันหลอกหลอกหลอก เอาเคลียร์ creep ก่อนนะครับผม ไม่ต้องรีบครับ เกมเพิ่งจะเริ่มครับผมสี่นาทีไม่ต้องรีบ ฟาร์มไปก่อนครับผม พยายามบล็อกกลางไว้ก่อนนะสี่นาทีแล้วนะครับอย่าให้กลางแตกนะข้างๆแตกได้นะครับผมถ้ากลางเราแตกเราจะเสีย position การเล่นนะครับผม ทีมตรงข้ามเขาจะ ดักพุ่มเรานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงผิดฝั่งป่ะเพื่อน โอเมน อ้าวอ้าว ulti เข้ากระหม่อมมาดิครับผม ยังไงไม่น่ารอดจังหวะนี้เรียบร้อย โอเมนแตก headshot เอา dark ต่อเลยครับผมกูเห็นนะเคนกูว่าแล้วไง เมื่อกี้ผมเห็นนะครับมันอยู่ในพุ่มแวบๆอ่ะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียงมีพันนิดอีกนะ โดนลาดพอดีครับผมมันโหล นี่มันร้ายกาจแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับผม อันนี้มันทำทรงตึงแล้วเนี่ย เคลียร์ก่อนครับหาตังเอา Broken Spear ก่อน Broken Spear แล้วกูชอบพูดผิดตลอด Spear of Longinus เออ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันก็เสือกมา spear เหมือนกันอีกเนาะ แต่คนละ spear คนละที่นะครับเออ อันนี้ spear อยู่ข้างหน้านะครับอันนั้น อันนั้น spear อยู่ข้างหลังนะครับผม เออมันมามันมามันมาถอยก่อน ยังไงลิเลียเล่นได้นะ ลิเลียเล่นได้นะโหล ulti เข้ากระหม่อมมา แล้วทำโอ้โหวิ่งช้าจัดแม่งไม่เก็บดอกติดหนืดอะไรวะเนี่ยติดหนืด skill อ่ะ เอ้ยคลิปหายละมันมาสองโอ้ย flicker มา แล้ว flicker เข้ากระหม่อมไปดิเป็นไง flicker โยกโชว์ไปทิ้งเขินเลยกูช็อตนี้ อย่าหาทำนะฮัลโหล flicker อย่างนี้ มันทำยากนะครับจอมันใหญ่อะผมลากนิ้วยากกว่าถ้ามันเอียงเอียงอย่างนั้นนะกลับหลังนะ แต่ถ้าไปหน้ายังพอได้นะ เฮ้ยโอ้โหกูตายแล้วโอ้โหจบแล้ว โอ้เกมบั๊กปะเนี่ยโหล ผมว่าเกมมันบั๊กนะครับผมเมื่อกี้ผมตายบ่อยเกินว่ะ เกมแก้นะครับบั๊กบ่อยเกินอ่ะเออผมตายบ่อยว่ะปาดอกเข้ากระหม่อมเป็นไงโดดย่ำกระหม่อมซ้ำไปที โอ้โหโอ้โหอันติไม่ได้ ใบนานเกินด้วย มันโดนสตันนานอย่างวะ โอ้รองเท้าเกาะมันก็มีข้อเสียนะครับถ้าโดนซีซีเยอะมันก็จะอย่างเงี้ยครับ นิ่งเป็นไก่เลยครับผมมันโหล เฮ้ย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  กูมาแล้วใบจาก ไปเลยลุย โอเค แว้นไปเอาแล้วมันรีบลงทำไมวะน่ะ ไม่เป็นไรครับน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่โอเคใบจันรอไปกินนะครับผม สรุปกูจะเรียกอะไรใบจันใบจาก บิแจนหรืออะไร ช่างมันนะครับ บุรุษถือมันถืออะไรวะ ผู้กันหรืออะไร หอย ช่างมันเถอะ เออเคนมาเคนมายังไงจังหวะนี้ ใบจากมึงเห็นป่ะเพื่อนมันอยู่ในพุ่มอะ ไอเคนนี่มัน มันหายตัวตลอดเวลาเนี่ยผมว่ามันก็โกงอยู่นะ แต่มันจะไม่โกงเวลามันโผล่นะครับผม ถ้ามึงโผล่ผิดที่มึงก็ตายครับเออแค่นั้นแหละ แล้วยังไงเรียบร้อย ใบจาก เอลสูนี่ยืนไม่ได้นะครับผมโดนใบจากแหวนใส่นะครับเข้าหน้าครับผม มาดิมาดิเคนมึงไปไหนแล้ววะ กด skill สองรัวๆรอเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้หนุ่ม ชี้โนไปดาบแดงต้องมาแล้ว รอดาบแดงแม่งเลยครับผมจังหวะนี้ แล้วยังไง ulti เข้ากระหม่อมครับผมปาต่อเข้าหัวไป ยังไงตีธรรมดากูตีธรรมดาไงกูไม่ได้ลำไงกูตีธรรมดาแล้วไงจังหวะนี้ ทำไมมันเดินช้าๆหน่วงๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปตั้งค่าใหม่อะเนี่ย ลำกระตุกตั้งค่าแม่งทั้งวันอืม ตั้งแม่งอยู่เนี่ย ปรับไปปรับมาวนไปวนมาอยู่เนี่ย สรุปแล้วเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเคครับเราจะได้ดาบแดงแล้ว ตรงกลางเหมือนจะใส่กันอีกแล้วนะ ดูเหมือนเทลเริ่มจะมีของแล้วนะแม่งซอยยับเลยว่ะ ดักครับ แล้วมันมีคนหลงไงจังหวะนี้อันตีเข้าหน้าไปเลยครับปาดอกเข้าหัวไปอีกทีไปไหนครับผมปาดอกเข้าหน้าไปอีกทีซ้ำไปอีกทียังอยู่ยังอยู่ไงแล้ว flicker โอ้โหมัน flicker flicker แล้วกูต้องเอาออกแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยกูโดนเทลตบสวยงามครับผม headshot แล้วทำไมกูไม่วิ่งไปข้างล่างวะกูวิ่งมาทางนี้ทำไมวะเมื่อกี้ โอ้ตายแล้ว เกม bug ครับผมโอ้เทลโปรมองครับฮัลโหล เวลาเราโดนฆ่าฮะ step เราก็อ้างไปเรื่อยนะครับ เฮ้ยอ่าสาดักสามคนนี้เราจะพูดว่ามีคนหลงปลาดอกข้าวกระหม่อมโอ้โหไม่ทันได้ปลาเหี้ยแม่งแตกโคตรไวเลยโดนอะไรวะ อ๋อโดนวีล่า วีล่านี่ใครโดนหายนะอันติไม่ถึงไม่เป็นไรปลาดอกขู่โอ้ เอ้ยเจ็บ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 โอ้ยจะจะตายเอานะ จะตายเอานะ อะไรวะมันอยู่อย่างนี้ดอกไม่โดนได้ไงวะโอ้ โหเกมบั๊กวะเนี่ย ผมว่าเกมแม่งบั๊กนะครับผมผมปาว่าวหลายทีนะ กูเอลสูไม่รอดนั่นไงเรียบร้อย โดนเคี่ยน เอลสูโดนเคี่ยน เดี๋ยวกูแก้มือให้เพื่อน กูมาแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายกูมาแล้ว เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูโอ้โหแล้วทำไมโอ้โหหนืดหนืดที่อะไรเนี่ย โอ้โหทำไมกูไม่กดอันติตั้งแต่แรกวะเนี่ยโอ้จบแล้ว เสือกไปห่วง ulti ไงแล้วเสือกเดินหนืดไงทีเนี้ยออกรองเท้าเกาะแล้วก็หนืดไง flicker เอาแม่งก่อนเลยไอเนี่ยแม่งน่ารำคาญเนี่ยเออตัดกำลังไปก่อนนะครับไอตัวนี้มันชอบล้วงทีมเรานะ เราต้องฆ่ามันก่อนนะไอเคนเนี่ย เวทครับผม ต้องเวทแล้วจังหวะนี้ ไม่ได้ให้มันฟาร์มหรอกเราต้องฟาร์มครับผมมันเป็นป่าเรานะฝั่งตรงข้ามอ่ะไม่ใช่ป่ามันนะครับผม ถ้าป่ามันนี่ต้องเอาไปทอดนะครับเหมือนเล่ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวอะไรกับมันนะ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น โอ้แล้วกูยืนรอตรงนี้แม่งไม่มาเลยไงแม่งไปบวกกันตรงนู้น ก็ไปดิครับ ฮัลโหล โอ้แตกแตกกันยับยับ เฮ้ยกูมาช่วยแล้วโอเค ยำกระหม่อมยังได้อยู่นะครับผม แม่ลิเลียอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาก๊อตไหมเพื่อน ยังไงโอ้โหเนี่ยแม่งโอ้โหอันติโอ้โหโอ้โอ้ตายตายแล้วกูตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยกูตายอีกแล้วโดนสตันตาย อันติไม่โดนแล้วก็โดนสตันตายสวยงาม เฮดช็อต เฮ้ย กูว่าแพ้แล้วมั้งเกมนี้ ยังไงอะใบจากกูมาแล้ว ยังไงใบจากโอเมนเหรอโอเมนเหรอโอแมนโอแมวโอเมนโอแมวโอแมวแตกไปครับผมเรียบร้อยไม่รอด เอลสุ เอลสุก็ไม่น่ารอดนะครับโดนใบจากสอย มาดิเคนมึงกล้าโผล่ไหมล่ะมาดิ เคนไม่น่ากล้าโผล่นะครับผมจังหวะนี้ Dark Slayer ครับก๊อต เฮ้ยมันโผล่อ่ะอ่ามึงโผล่เหรอ ไปไหนล่ะเรียบร้อย ลอย ไปไหนโอ้โหไม่ stun นานชิป แล้วไม่ตายด้วยไงแล้วไม่ตายด้วยไงเออแล้วไม่ตายด้วยไงแม่งกูนึกว่าแม่งไม่ตายแล้วกูจะตายอีกแล้วไง มันคือที่มาของชนแป๊บเดียวนะครับผมแป๊บเดียวผมเกิดมาผมตายอีกแล้วครับนั่นแหละครับชนแป๊บเดียวเออ แม่ง ไม่เปิดโอกาสให้กูได้ปา skill หน่อยก็ไม่ได้เนาะเออ ulti ให้โดนสักหน่อยนึงเออยังดีแม่ง ulti ไม่โดนโดน stun โดนแล้วก็โดนตีตายสวยงาม ตายสี่ครับผมได้ God Slayer เทลอนาถ เหนื่อยใจมาก ธรรมดาเพื่อน เราเข้าใจความรู้สึกไง เราก็ผ่านมาเยอะอย่างนั้น ให้เราชนะบ้างเราก็แพ้มาหลายเกมเหมือนกันฮัลโหล ulti เข้าหน้าไปดิครับยังไงโอ้มัน flick มัน flick มีคนอ่าโดนโดนปาโดนปาโดน ตีธรรมดาก็ตายครับไอตัวเนี้ย ยังไงวิ่งไปวิ่งมาคนไปวนมา ก๊อตมาแล้วครับตอนนี้ ก๊อตมาแล้ว โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ